สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะช่องที่เราจะพูด เรื่องบ้านกันนะครับ EP นี้มาใน EP ที่137นะครับ ก็จริงๆมันเป็น EP ที่ต่อเนื่องจาก EP ที่136นะครับเดี๋ยวพี่เอกจะแปะลิงก์ไว้เพื่อให้กลับไปทบทวนว่า EP ที่136เนี่ยพี่เอกนำเสนอไปในเรื่องใดบ้างนะครับที่บอกว่าเหมือนกันก็คือตัว EP ที่136เนี่ยพี่เอกใช้ฟังก์ชันการทำงานเหมือนเดิมเลย ลักษณะ ของพื้นที่ต่างๆของห้องเนี่ยเหมือนกัน sizing ต่างๆเท่ากันแต่สิ่งที่พี่เอกเปลี่ยนก็คือระบบของผนังนะครับแล้วก็ตัว เรื่องของรูปร่างของทรงหลังคาเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นหลังคาอีกทรงหนึ่งซึ่ง บางท่านเนี่ยไม่ชอบหลังคาที่ไม่มีความเรียบความแบนนะครับ ตอนนี้พี่เอกก็เลยนำเสนอเป็นหลังคาเมทัลชีทเป็นทรงจั่วนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราทำเป็นจั่วแล้วเนี่ย พี่เอกไม่มีฝ้าเนาะพี่เอกโชว์โครงหลังคานะครับจากในคลิปเนี่ยพี่เอกโชว์โครงหลังคาในห้องที่เป็นห้องอเนกประสงค์เลยเพื่อที่จะให้ พื้นที่ใต้หลังคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปนะครับเราจะเห็นตัวเฟรมของโครงหลังคามันจะให้อารมณ์อีก แบบหนึ่งนะครับทีนี้ ส่วนที่มันแตกต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของผนังนะครับเพราะว่าตัว บ้านหลังนี้พี่เอกใช้ผนังที่เป็นผนังฉาบเรียบนะครับเป็นผนังก่ออิฐแล้วก็ฉาบปูนเรียบก็ถ้าใครที่ชอบความเรียบเนียนนะครับก็คือใช้การ skim coat ได้เลยนะครับเพราะบ้านเนี้ยอยากให้มันเรียบนะครับแล้วพี่เอกก็เน้นตัวหลังคาทรงจั่วเนี่ยพี่เอกปิดด้านข้างให้มันเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับก็ แล้วก็ใช้หลังคาที่เป็นตัวปีกนกเป็นคอนกรีตเลยนะครับสามารถจะกันนะครับในเรื่องของการที่มีน้ำฝนย้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับหลักๆแล้วนะครับพี่เอก นำเสนอไปแล้วนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานในส่วนที่ EP 1ถึง136เนี่ย EP ที่137เนี่ย EP เนี้ยมันเป็น EP ที่พี่เอกทำต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้พี่เอกกลัวว่าในหลายๆท่านเนี่ยยังนึกไม่ออกว่าถ้าพี่เอก นำ EP ที่136ที่มันเป็นผนังที่เป็นผนังเบานะครับโชว์โครงนะครับด้านนอกเป็นซีเมนต์ไฟเบอร์บอร์ดเป็นผนัง พวกตีซ้อนเกล็ดต่างๆเนี่ยถ้าพี่เอกนำมาเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับแล้วก็เปลี่ยนโครงหลังคาสมัยเพราะว่าตัวของเดิมนั้นมันเป็นหลังคา slab หรือเป็นหลังคาเรียบๆนะครับ ทีนี้ถ้าพี่เอกมาเปลี่ยนเป็นการใช้งานประเภทนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เราได้กลับคืนมาก็คือในเรื่องของความสูงของห้องโถงต่างๆนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่า มันดูแล้วมันสะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่า อย่างบ้านหลังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับมันจะมีในเรื่องของ พื้นที่ที่เราไปใช้บ่อยๆก็คือพื้นที่ที่เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆเนี่ยเพราะมันจะเป็นพื้นที่ที่เรานั่งเล่นทั้งวัน เรามองมาเนี่ยมีประตูหน้าต่างบานใหญ่ๆทำให้เห็นสวนด้านหน้าที่เราเซตเอาไว้เพื่อที่จะ รับลมธรรมชาติมี ในส่วนของพวกน้ำพุเล็กๆนะครับเวลาลมพัดมาเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยตัวน้ำพุเนี่ยมันจะให้ความเย็นเข้ามาในตัวบ้านด้วยระดับหนึ่งนะครับในส่วนของ ข้อเด่นของบ้านหลังนี้ที่มีในเรื่องของ หลังคาดาดฟ้าเนี่ยพี่เอกจะคงเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะ มี พื้นที่ที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่หลังคาดาดฟ้านะครับทีนี้พี่เอกก็จะพยายามให้คลิปเนี่ยมันเขาหมุนเวียนไปเพื่อให้เราเห็นภาพรวมของ บ้านที่เวียงนำเสนอไปในหลังนี้นะครับ คือในส่วนของ อย่างอื่นเนี่ยในเรื่องของงบประมาณต่างๆเนี่ยก็ จะไม่คลาดเคลื่อนเท่าไหร่นะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามาในส่วนของฉนวนใต้หลังคา ซึ่งตัวเมทัลชีทเนี่ยพี่เอกอยากให้ใช้ฉนวนที่มีความหนาเป็นพิเศษเพราะว่า มันจะช่วย2เรื่องนะครับในเรื่องแรกคือเรื่องของการร้อนนะครับเพราะว่าถ้าฉนวนหนาเนี่ยเมทัลชีทเนี่ยมันจะแผ่ความร้อนลงมาเพราะว่าตัวเขาเองเขาทำ จากแผ่นเหล็กเนาะทีนี้ถ้าเรามีฉนวนที่มีความหนาพอสมควรเนี่ยมันจะช่วยกันร้อนได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ ตัวเมทัลชีทที่พี่เอกนำเสนอไปเนี่ยพี่เอก พยายามจะใช้ตัว PU เนาะตัว PU หนา1นิ้วเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการซับเสียงนะครับทำให้เสียงที่ ลงมากระทบกับตัวหลังคาเนี่ยมันซอฟลงเพราะว่าตัวช่องที่ ให้เกิดช่องว่างระหว่างตัวแผ่นหลังคากับตัวฉนวนเนี่ยมันหายไปละ ทีนี้เวลาที่ มีการกระทบของคือเวลาที่เราฝนตกเนี่ยมันกระทบลงมาตรงแผ่นเมทัลชีทเนี่ยมันจะช่วย ซอฟเสียงได้ระดับหนึ่งหลายๆท่านไม่ชอบ ว่าเสียงมันหนวกหูมากเนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาตรงนี้ลงไปนะครับ ก็ภาพรวมต่างๆก็ประมาณนี้นะครับพี่เอกยังเน้น การใช้งานของแปลนรูปตัว L อยู่เพราะว่า ตัวแปลนรูปตัว L เนี่ย มันมีข้อดีหลายๆอย่างเพราะว่า เราสามารถจะใช้ในส่วนของความเป็นส่วนตัวนะหันหน้าเข้ามาหากันแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงกลางในการร่วมกันได้ อย่างที่พี่เอกแนะนำไป EP แล้ว EP ที่136ก็คือถ้าเราหันตัว L เข้ามาประกบกันกลายเป็นตัว U เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ บ้านสไตล์พูลวิลล่าคือ มีฟังก์ชันที่ใช้ร่วมกันก็คือมีลานตรงกลางร่วมกันใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้งานขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่เบกนำเสนอไปแล้วใน EP ที่136เนาะแล้วก็มาต่อเนื่องใน EP ที่137เพราะเบกคิดว่ามันน่าจะมี ประโยชน์กับหลายๆท่านที่พยายามจะนำ แปลนตัวนี้ มาใช้มาปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันเหมาะสมกับความต้องการตัวเองมากขึ้นเพราะว่าบางบ้านบางท่านเนี่ยไม่ชอบหลังคาที่เป็นหลังคา เอียงทางด้านเดียวคือ หลังคาเพิงมาแหงนนะครับ แล้วก็ ไม่ชอบพวกสไตล์ที่เป็นหลังคาเรียบๆก็พี่เอกก็เลยนำเสนอเป็นอีกสไตล์หนึ่งขึ้นมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้ก็ถ้าใคร มีเพื่อนที่ สนใจกำลังจะสร้างบ้านนะครับ หรือมีความต้องการจะหาความรู้ก่อนที่จะมีบ้านเป็นของสักหลังหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่เอกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวพี่เอกเองแล้วก็ทีมงานในการออกแบบบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ